สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวหน่อย เอฟ ซี ลาวอิง มื้อนี้ก็มาคุยกันเรื่องเล่าวของคายอ้อเนาะพี่น้องเนาะที่มีบอสโจเซียนนท์อีหลาแล้วก็ แม่หน่อยเอ่อแม่หน่อยแล้วก็พ่อเอกเนาะพี่น้องเนาะที่ไปมื้อนี้ก็หลายคนประมาณเก้าคนเห็นเนี่ยที่สิบคนกับเอ่อพ่อเอกชัยนะครับพี่น้องเนาะก็เห็นแล้วก็ สุดภูมิใจครับพี่น้องจุดแรกที่ภูมิใจหลายก็คือเอ่ออีหลาเฮ้านะครับพี่น้องพอลงจากรถมาก็เห็นพ่อเอกชัยครับพี่น้อง พอเอกชัยก็เอิ้นมากก็กอดด้วยความน่าฮักของอีหลาครับพี่น้องกอดอีหลาอย่างแบบความน่าฮักความเป็นเด็กหน่อยนะครับพี่น้องน่าฮักก็เออไอ ไอพอเอกชัยก็เจอครั้งแรกน้ำเนาะพี่น้องเนาะเจอครั้งแรกก็ด้วยความน่าฮักของอีหลาก็คือทำนองว่าอีหลาเออตัวหน่อยอีหลีเนาะประมาณนี้นะครับพี่น้องพอเอกชัยก็ทักแล้วก็กอดก็ให้มาอีหลามาหาแล้วก็มากอดเป็นแบบ พอนะครับพี่น้องเป็นแบบพอแบบแบบผู้ใหญ่ที่ฮักเด็กหน่อยนะครับพี่น้องเนาะแล้วก็โตอีหลาก็โตนิดหน่อยแน่งสิพ่อไปยืนเทียบกับพ่อเอกชัยแล้วก็ <laughs> คือว่าล่ะครับพี่น้องบ่มันมันตัวน้อยเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็ยังดีแต่มันยังมีความน่าฮักของอีหลาอยู่ตลอดนะครับพี่น้องเนาะถึงสิไปไสอยึดไสก็ตามอีหลาก็สิเป็นโตแบบโตของเจ้าของเองเนาะเป็นความน่าฮักก็คอยที่แบบว่า นอบน้อมเคารพผู้ใหญ่อยู่ตลอดนี่แหละครับพี่น้องความน่าฮักที่อีหลาเกิดเห็นให้เห็นให้ เอฟ ซี ฮักอยู่ซุมื้อนะเพราะตรงนี้แหละครับพี่น้อง นี่ล่ะ คือไผเห็นก็ฮักเพราะแบบนี้ล่ะครับพี่น้องเพราะอีหลาเป็นตัวของตัวอีหลาเองเป็นตัวของแบบว่าบ้านๆคนนึงที่บ่ซื้อโตที่บ่ได้คิดหยังมากมายครับพี่น้องเด็กก็เคารพผู้ใหญ่อยู่ตลอดแบบนี่ล่ะเฮ็ดให้อีหลาเนี่ยได้เจริญดังไปเรื่อยๆครับพี่น้องเนาะแล้วก็เสร็จแล้วอีหลาก็ภาคเอ่อพอเอกชัยอีหลาก็ เอ่อ บอสโจก็พากันเข้าไปข้างในเนาะครับพี่น้องเนาะก็เข้าไปคุยเรื่องหนังครับคายอ้อนะครับพี่น้องคายอ้อว่ามาคุยกับไอ้เจ้าของโรงนะครับพี่น้องเพราะว่าหยังครับพี่น้องเฮานี่ถึงเฮาสิมีหนังขนาดใดคันเฮาบ่มีโรงฉายเนี่ยมันก็บ่มีประโยชน์อิหยังดอกครับพี่น้องก็ ทุกคนก็ต้องหาที่พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันครับพี่น้องก็บอสโจก็เลยพาอีหล่าอุ๋งอิ๋งพาเซียนนนท์แล้วก็ มาหาไอ้เจ้าของ โรงนะครับพี่น้องเมเจอร์ก็น่าจะเป็นเมเจอร์รัชโยธินนะครับพี่น้องมื้อนี้เห็น ไปไปอยู่ครับพี่น้องผมจำได้แวบๆอยู่ มันก็บ่แม่นจำได้หรอกครับฮู้เลยล่ะครับว่าพี่น้องนั่นแหละครับเป็นที่ เมเจอร์รัชโยธินเนาะที่ไปคุยเรื่องเล่าวของอีหล่า กลับมานะนะนี่แหละครับพี่น้องก็เห็นว่าหนังเรื่องนี้นะครับพี่น้องเนาะก็ ที่ฉายเปิด โตก่อนน่าสิเป็นประมาณวันที่เท่าใดว่าแต่พี่น้อง วันที่ ยี่สิบแปดที่ครับพี่น้องยี่สิบแปดสิงหาแม่นบ่ยี่สิบแปดสิงหาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ยี่สิบหก ยี่สิบหกสิงหาเนี่ยคือสิมีวงหมอลำเล่นอยู่บ้านแพงนะครับพี่น้องก็คือสิมีหัวหน้าหมอลำหรือว่านักร้องหรือว่าคนที่อยู่นำคายอ้อนะที่แสดงคายอ้อสิไปหมดเลยครับมื้อนั้นนะพี่น้องมื้อนั้นเห็นบอกว่าชมฟรีนำพี่น้องชมฟรีนำเฮาถ้าเบิ่งว่ามื้อนั้นเฮาสิได้ไปนำบ่ครับพี่น้องมื้อวันที่ยี่สิบหกสิงหาที่ว่ามี เล่นอยู่บ้านแพงนะครับพี่น้องอยู่นั่นล่ะเขาเฮาเฮาถามที่ติดตามไปเบิ่งครับว่ามื้อนั้นผมสิได้มีโอกาสไปบ่อ่าคันมีโอกาสไปนี่คือสิดีครับพี่น้องอยากไปทายไป ไปเล่นตรงนั้นนะมันคือสิม่วนนะครับพี่น้องเนาะนะนั่นแหละครับพี่น้องแล้วก็วันที่ยี่สิบแปดก็จะบอกว่าเห็นบอกว่าไอ้สิมาอยู่ โรงเมเจอร์ครับพี่น้องมาเปิดโตอยู่เมเจอร์เนี่ยล่ะเมเจอร์รัชโยธินนะครับพี่น้องอันนี้ก็ถ้าเบิ่งติดตามคือกันครับพี่น้องว่าสิได้ไปอีกบ่นี่ล่ะครับพี่น้องเพราะหยัง คือสิมันสิยากในเรื่องจอดรถจอดหยังนะครับพี่น้องมันก็สิมีปัญหาในล่ะครับพี่น้องเรื่องจอดรถเพราะว่าที่มัน แคบคันจอดก็จอดในห้างนั่นล่ะอาจสิก็จอดในห้างนะนะก็ถ้าไปเบิ่งเนาะว่าพี่น้องว่าว่ามื้อนั้นเราเฮาสิได้ไปบ่ แต่ก็คือคือสิบ่ให้เข้าดอกครับพี่น้องเฮาเข้าต้องเฮารอไปซื้อตั๋วเองกันนะเฮาไปหาอีหล่าอุ๋งอิ๋งน่ะอาจสิไปได้ครับพี่น้องแต่สิไปเข้าไปเบิ่งก็คงสิเข้าไปเบิ่งบ่ได้ครับพี่น้องเพราะมื้อนั้นเขาเปิดเปิดโตก็คือเป็นแบบพวกไอ้ซื้อพวกหยังนะครับที่เขาไปเบิ่งนะครับพี่น้องเฮาเฮาเนี่ยก็คงสิบ่มีสิทธิ์นะครับพี่น้องจังได๋เฮาก็ติดตามถ้าเบิ่งถ้าติดตามเนาะคายอ้อ จะใช้ใช้อีหลีเลยคือวันที่ยี่สิบแปดสิงหาครับพี่น้อง ยี่สิบแปดสิงหาจังได๋เฮาก็คอยติดตามเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็ยังมีแสดงอีกอยู่วันที่ได้อ่ะที่ยี่สิบที่ครับพี่น้องยี่สิบเห็นบอกว่าตั้งจักคนนะครับเป็นร้อยคนหรือจังไดนะครับพี่น้อง เป็นร้อยคนหรือจังไดนี่ที่สิไปรวมต้วมโตกันเนาะพี่น้องเนาะก็ คงสิไปทายอีกรอบนึงเนาะอีหลาก็สิไปอีกรอบนึงทายอีกนะแล้วก็คือสิเซตนะครับต้องให้แล้วก็สิได้เฮ็ดเป็นเรื่องเล่ากันต่อเนาะพี่น้องเนาะจังใดเฮาก็คอยติดตาม เพราะว่าจังใดเฮาก็ มั่นใจว่าเฮาจะไปรอเบิ่งอีหลาอยู่แล้วอีหลาอุ๋งอิ๋งอยู่แล้ว คนอื่นเฮาบ่ซีเรียสครับพี่น้องแต่เฮาอยากเบิ่งอีหลาอุ๋งอิ๋งเฮาว่าเป็นจังใดอีหลาอุ๋งอิ๋งเฮาแสดงสิดีบ่สิเพลิดเพลินบ่สนุกบ่สิ จากที่ว่าอีหลาบ่เคยแสดงหนังเนี่ยหรือบ่ได้แสดงละครเงี้ยเต็มที่ก็ เอ็ม วี ของไอ้นักเพลงสิเนาะครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นหนังถ้าเบิ่งว่า อีหลาแสดงแล้วมันสุดยอดบ่เดี๋ยวอีหลาสิได้ไปไปแสดงละครต่ออีกอ่ะถ้าเบิ่งถ้าติดตามเนาะพี่น้องว่าว่ามันสิสนุกสนานเป็นจังใดแล้วก็หรือว่าโศกเศร้าจังใดก็เฮาก็คอยติดตามกันเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็เว้าไปแล้วก็อย่าลืมครับพี่น้องมาเบิ่ง ติดตามแท็กซี่หลงทาง ชาแนล มาติดตามมากดไลค์กดแชร์แชร์กันแน่เด้อครับพี่น้องเด้อมาคอยเป็นกำลังใจให้แน่ครับพี่น้องกะสิมีเรื่องเล่าของอีหล่าเว้าอยู่เรื่อยแหละครับพี่น้องเนาะเรื่องนี้มื้อนี้ก็อาจสิเป็นเรื่องคายอ้อแล้วมีอีกเรื่องนึงก็สิมีคุยหลายๆเรื่องโอ้พี่น้องว่าอยู่ดีก็คันจมูก <coughs> ถึงไดก็คอยติดตามกันไปเนาะเพราะว่าผมก็อาจสิเว้าบ่เก่งเท่าใดครับพี่น้องครับเพราะว่า หัดกำลังหัดไปเรื่อยๆครับพี่น้องเนาะจังไดก็คอยเป็นกำลังใจให้แน่เพราะว่ามันคือว่าแหละเนาะคนเฮาเนี่ยเว้าแต่ละเทื่อเนี่ยมันมันมันบ่แม่นเรื่องง่ายนะครับพี่น้องที่สิมา เว้าจังซี่บ่มันมันอีหยังล่ะมันบ่มีสคริปต์ครับพี่น้องขนาดว่านักแสดงเขายังมีบทมีหยังให้อ่านนะครับพี่น้องแต่ผมนี่ <laughs> บ่ได้อ่านบทอ่านหยังเลยคิดออกมาจากสมองแบบไหลลึบๆๆๆๆๆแบบว่าแล้วก็หาวิธีคิดว่าสิเว้าจังไดดีเว้าจังไดแต่สิคนติดตามเว้าจังไดดีสิคนฮักคนเบิ่งสิเนาะพี่น้องเนาะก็ พยายามนะครับความพยายามครับจังไดก็คอยมาติดตามให้แน่ครับพี่น้องเนาะว่า มีจังไดแน่แล้วก็มื้อนี้อีหล่าเฮาก็ไปแสดงอยู่ระยองเด้อพี่น้องมาเอ่อเขาเอิ้นว่าอยู่ไสนะบันผมก็ จำบ่ได้ว่าแม่นบ่ฮู้แต่ว่าไปเล่นระยองอะครับพี่น้องไปเล่นไป ก็ไปอยู่แถวนั้นก็ติดตามไปเบิ่งไปแย่งอีหล่าไปเชียร์เป็นกำลังใจให้อีหล่าเนาะครับพี่น้องแต่ก็เห็นก็หลายอยู่ครับพี่น้องเห็นคนไปเบิ่งหลายอยู่ติดตามอีหล่าหลายอยู่พออีหล่าลงจากรถได้ก็คือว่านั่นล่ะพี่น้องคนก็มาหาอีหล่าหลายหลายแหละครับพี่น้องนี่นี่แหละคือความฮักความแพงของ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋งที่มาติดตามอีหล่า ทุกคนก็บอกว่า เป็นเพราะอีหล่าคนเดียวเนี่ยที่เห็นให้เฮามาติดตามมาเบิ่งหมอลำ คือผมคือกันครับเป็นเป็นเพราะอีหล่าผมถึงได้มาเบิ่งหมอลำอยู่ซุมื้อนี่เพราะว่าผมก็บ่เคยเบิ่งครับพี่น้องเคยย่างผ่านซื่อๆบ่เคยเบิ่งหมอลำดอกครับพี่น้องเบิ่งบ่เป็น <laughs> แต่พอมาเบิ่งอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะมันติดใจครับมันติดติดอีหล่าอุ๋งอิ๋งอยู่นะครับพี่น้อง ขอให้ได้มาเข้ากรุงเทพนะก็อยากไปเมื่อสิดอกนะมื้อนี้ก็บ่อยากเว้าหยังหลายครับเว้าไปเดี๋ยวก็สิ บ่ดีเนาะมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี ลาวอุ๋งอิ๋งสวัสดีครับ